มากครับอาจารย์ผู้มีโปรเจกต์หลายอย่างแล้วก็ไม่เคยหยุดยั้งจะคิดโปรเจกต์นะฮะ
ใช่ครับ อ่า นี่แหละครับจะมาตอบโจทย์ช่วยโรงพยาบาลศรีนครินทร์ในแง่ของโปรเจกต์ต่างๆ
ท่านอาจารย์ชวกิจครับวันนี้เชิญใช่ครับท่านอาจารย์ดูหลายขามากดูหลายส่วนมากเลยเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าท่านอาจารย์ดูอะไรบ้างเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ชวกิจเชิญครับ อาจารย์ต่อเนื่องเลยครับว่าทางโปรเจกต์ของอาจารย์เนี่ยที่เข้ามาช่วยตอบสนองของอาจารย์ทรงศักดิ์
สิบนาทีครับอาจารย์ ต่อเนื่องเลยฮะ มีผู้พาดพิงเยอะครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อน
อาจารย์ทำอะไรบ้างครับ
ย้อนผมย้อนไปก่อนว่าว่าจริงๆปีหน้าที่เราดูแลหลักๆนะครับในส่วนของกิจการพิเศษต้องอย่างเงี้ย มันมันเป็นเรื่องของการเตรียมการห้าสิบปีห้าสิบปีของคณะแพทย์ซึ่ง เราว่าเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสร้างไว้ส่งต่อมานะครับเราก็เชิญชวน พี่น้องชาวคณะแพทย์นะครับ MDKKU เนี่ยร่วมส่งไม้ต่อกันนะครับกิจกรรมสำคัญสำหรับการส่งไม้ต่อนะครับห้าสิบปีที่เราคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยของปีหน้าไม่ได้อยู่ในสไลด์ผมนะครับแต่ว่าผมก็เป็นส่วนร่วมหนึ่งก็คือการช่วยกันพาคณะไปอยู่ในจุดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมองมาท่านบอกว่าเฮ้ยเออไอ้ไม้ที่เราส่งมาให้ลูกศิษย์เนี่ย มันน่าจะอยู่ในจุดที่ดีนะครับก็คือการพาคณะผ่านไปอยู่มาตรฐานที่เรียกว่า ที คิว เอ ต้องให้ทุกท่านทราบว่า ที คิว เอ เนี่ยเป็นมาตรฐานที่บอกว่าเราดูแลระบบบริหารจัดการได้ประสิทธิภาพสูงนะครับเป็นมาตรฐานของประเทศไทยนะครับที่ดีที่สุดนะครับ นั่นเป็นความพยายามอย่างมุ่งมั่นของทีมบริหารที่จะต้องพาคณะผ่านให้ได้ในปีหน้านะครับเพื่อที่จะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่า เราเราไม่ทำให้ท่านเสียหน้าไม่ทำให้ท่านเสียหน้าต้องบอกงี้อยู่กับผู้ใหญ่มาหลายท่านต้องบอกงี้นะครับ
โอเค งั้นก็แสดงว่าห้าสิบปีคณะแพทยศาสตร์ตอนนี้ทางอาจารย์ชวกิจกิจการพิเศษเนี่ยชัดเจนว่าเข็มมุ่งของตอนนี้ก็คือเรื่องของ
ใช่ ใช่ เราช่วยตรงนี้ ใช่
ที คิว เอ
ครับ
ทีนี้ด้านที่สองที่เราคิดว่าอีกอันหนึ่งที่เราควรจะได้เจอกันก็คือการเตรียมการ
นะครับ
ครับ
นับถอยหลังไปหาห้าสิบปี
อ่า
นะครับซึ่งแน่นอนละพี่น้องที่จบจากคณะแพทยศาสตร์ขอนแก่นไปเนี่ย
ครับ
ถ้านับบอกห้าสิบปีก็เยอะแล้วล่ะนะครับ
โหเยอะมาก ครับ
มันควรจะมีการได้กลับมารวมตัวกันได้มาเจอกันเตรียมการกันอันนี้ก็เป็นงานที่เราเตรียมการ
อืม ครับ
มันก็จะปูเข้าเรื่องที่ผมเตรียมการขึ้นมานะครับ
อืม
ครับ
ลองไปดูในหัวข้อที่เรียกว่า พี อาร์ ก่อนผมทำแค่สองอย่างนะครับ เราทำสิ่งที่เรียกว่า MDKKU Branding นะครับก็คือที่อยู่บนเสื้อนี้
ครับ
นะครับ สิ่งที่อยู่บนเสื้อนี้เราเรียกอัตลักษณ์รองนะครับ เอ่อเราไม่สามารถเอาอัตลักษณ์หลักมาใช้ได้เพราะว่าท่านเป็นของสูงนะครับแล้วก็เราก็กลัวมากเนื่องจากว่าเราก็ไม่ใช่คนที่ต้องบอกว่าไม่เคยทำอะไรผิดพลาด
อืม
การที่จะเอาอัตลักษณ์หลักมาใช้แล้วพลาดไปเนี่ยเราก็กลัว
ครับอืม
นะครับ แต่การไม่มีอัตลักษณ์ที่อยู่ใกล้ตัว ก็จะทำให้บุคลากรเนี่ยขาดความอุ่นใจ เราก็เลยมองหาสิ่งที่เรียกว่าเป็น อัตลักษณ์เพื่อสร้างการร่วมใจของชาว
ครับ อืม
MDKKU คณะแพทย์มขนะครับนั่นเป็นงานของเราในขาหนึ่ง
ครับ อืม
ขาที่สองคือการทำให้คนได้เข้าใจ MDKKU นะฮะสื่อออกไปข้างนอกนะครับโดยช่วงปีที่ผ่านมาเราก็พยายามเร่งรัดทำ
ครับอืม
นะครับ ก็เป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์แบบที่เรียกว่าต้องออนไลน์เพราะว่า onsite ไม่ได้โควิดมาหนักนะครับได้รับโจทย์จากผู้ใหญ่ว่าเออโชกิจลองไปทำที่ที่ <laughs> ทำยังไงให้การสื่อสารมันได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นตอนที่เราเข้ามาอาจารย์กอล์ฟนะครับผู้ช่วยผมอาจารย์วันชนะเนี่ยก็มาช่วย
ครับอืม
analyze ให้เนาะตอนนั้นเราก็มีคนที่สนใจนะครับช่องทาง
ครับ
ออนไลน์ต่างๆของคณะแพทย์อยู่ไม่ไม่ไม่ถือว่าเยอะมากต้องบอกว่าก็มีอยู่ระดับหนึ่งนะครับอาจารย์ก๊อฟก็มาช่วยเป็นคนวางโครงข่ายนะครับคอนเซปต์ที่เราทำไม่มีอะไรนะครับก็ต้องการให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารทางด้านสุขภาพที่ถูกต้องนะครับ
ครับอืม
เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะช่วยคนได้สักหนึ่งแสน follower <laughs> ปีนี้ก็ได้มาประมาณ หกหมื่น ยังไม่ถึงนะครับแต่ก็ถือเป็นเรื่องดีเราก็ช่วยคนได้มากขึ้นประมาณสัก ห้าหมื่น ท่าน
ครับ
นะครับปีหน้าเอาใหม่นะครับให้ครอบคลุมมากขึ้นในช่องทางต่างๆที่มากขึ้นนะครับก็ได้อาจารย์โค้ชพิธีกรประจำโฆษกคณะนะครับก็มาช่วยทำให้คนรู้จักนะครับนะครับแม่ยกเยอะ <laughs> นะครับโอเคนี่คืองานที่หนึ่งงานของคณะนะครับสรุปก็คือผมต้องการสร้าง MDKKU ที่ทุกคนภูมิใจเอาไปใช้ได้แล้วก็ต้องการสร้างข้อมูลข่าวสารทางการแพทย์ที่เป็นประโยชน์นะครับให้ประชาชนได้ใช้เพิ่มขึ้นจากปีเดิมเนี่ย หกหมื่น ขอเพิ่มเป็นสัก หนึ่งแสน นะครับด้านที่สองด้าน ไอ ที สนับสนุนท่านผู้อำนวยการนะครับเราค้นพบในช่วงโควิดว่าเรามีประชาชนบางส่วนเนี่ยเข้าไม่ถึงแหละนะครับเราก็ต้องการทำการออนไลน์นะมาช่วยปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอ ที ทำอะไรอยู่บ้างปีที่ผ่านมาเอ่อเราทำงานเขาเรียกว่าเชิงรับนะครับเป็นการสร้างความเสถียรให้กับระบบตั้งแต่ผมเข้ามารับงานก็ต้องบอกว่าในช่วงปีแรกเนี่ยมีเมษาถึงสิงหาของปีแรกเนี่ยล่มกันวายป่วง <laughs> นะครับปีที่ผ่านมาก็ได้อาจารย์ท่านอาจารย์ไพฑูรย์กับอาจารย์ชลทิพย์ทั้งสองท่านเข้ามาช่วยดูแล้วก็เป็นปีที่ผมทำเรื่องของความเสถียรความปลอดภัยจนถึงตอนนี้ก็คิดว่านิ่งแล้ว
นิ่งมากครับอืม
อัตราการล่มน้อยลงมากนะครับแล้วก็ความเสถียรก็ดีขึ้นเมื่อสักเดือนที่แล้วท่านอาจารย์ไพฑูรย์ก็ได้ทำเรื่องของระบบที่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับที่สร้างความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์ชลทิพย์ก็วางร่างนโยบายความปลอดภัยให้กับคณะปีหน้าจะเป็นปีที่สารสนเทศจะเริ่มเขาเรียกบุกไปข้างหน้านะครับบุกไปข้างหน้าการบุกของสารสนเทศเป็นการนำเทคโนโลยีมานะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนฉะนั้นโปรเจกต์สำคัญของปีหน้าก็คือการสนับสนุนท่านผู้อำนวยการในการสร้าง
ครับ
Smart Hospital นะครับ
อืม
Smart Hospital แล้วก็ทำให้ ข้อมูลสุขภาพเนี่ยมันมีคุณภาพในการดูแลคนไข้เพิ่มขึ้นนะครับ เราได้วางโครงข่ายหลังบ้านไว้ในปีที่ผ่านมาก็คือการเตรียมการเรื่องของระบบ เอ ไอ นะครับซึ่งเราจะเห็นใน ไอ ซี ยู ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก็จะนำ เอ ไอ มาช่วยในการ ดูแลคนไข้ดูแลคนไข้เพราะเราต้องการประสิทธิภาพในการดูแลคนไข้ที่ดีที่สุดนะครับให้กับประชาชน นั้น เอ ไอ จะมายังไงมันจะมาในแง่ของ ปีที่ผ่านมาเราทำเรื่องของการเอาข้อมูลที่อยู่ใน เอช โอ ที่เมื่อกี้อาจารย์โค้ชถาม มาสังคายนา เตรียมเซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับเตรียมไว้ทั้งเอาไป analyze แล้วก็มาใช้นะครับปีหน้าระบบที่เรียกว่า Smart ไอ ซี ยู คงจะลงเต็มที่นะครับ
อืม
ในหลายๆที่เนี่ยเราจะเติมสิ่งที่เรียกว่า Clinical Decision Support System นะเป็นระบบที่เอามาช่วยคุณหมอในการดูแลคนไข้ซึ่งว่ากันว่าระบบนี้เพิ่มประสิทธิภาพความแม่นยำในการดูแลคนไข้ที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
อีก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เป็นขารุกที่คิดว่า
ครับอืม
ไอ ที จะเข้ามาช่วย
รอรอดูกันรอดูกัน
รอดูกัน
รอดูกันครับอันนี้
รอดูกัน
อันที่สองที่เราเห็นในช่วงโควิดก็คือการทำ online hospital เพราะว่าอย่างที่บอกมีคนไข้บางท่านเข้าถึงการรักษายากนะครับ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าคนที่มีคุณูปการก็คือท่านอาจารย์สมศักดิ์เป็นคนเปิดระบบที่เรียกว่าการส่งยาถึงบ้านนะเป็นที่มาของการ
ครับ
มองเห็นว่า online hospital เนี่ย
มีหลายอย่างไปได้ครับอืม
จำเป็นต้องมาแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนบางคนเขาอยู่ที่อุบลเขาอยู่ที่ ศรีสะเกษมาไกลมาไม่ไหวนะครับหลายโรคต้องการให้เราเข้าไปดูแล
ครับ
นะครับมันจะช่วยทำให้การเข้าถึงการรักษาพยาบาลเป็นไปได้อย่างดีขึ้น
ครับอืม
นะผู้ใหญ่ก็เลยมอบนโยบายว่าต้องมาแล้วปีหน้าต้องมาแล้วมาแบบเป็นรูปธรรม
อืม ครับอืม
นะครับนะครับ ส่วนอันที่สาม นะที่ต้องบอกว่าความเร่งด่วนน้อยหน่อยนะครับแต่ก็มีมานะครับก็คือเรื่องของศูนย์ความเป็นเลิศซึ่งเราก็เปิดรับอยู่นะครับ แต่เป็นการยกระดับศูนย์ความเป็นเลิศนะครับผมเขียนไว้ว่า Certify ดี เอส ซี ตรงนั้นเป็นการยกระดับคุณภาพศูนย์ความเป็นเลิศเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับมั่นใจว่า
อืม
ศูนย์ความเป็นเลิศของเราเน่ะเป็นเลิศจริงๆนะวิธีการก็คือในเมืองไทยเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานการดูแลผู้ป่วย
ครับอืม
โรคต่างๆเนี่ยหมอที่ไหนดูแลดีนะครับเราก็จะมีคนมารับรองให้
อืม
อย่างขอนแก่นเนี่ยเราน่าภูมิใจมากเราผ่านไปแล้วสามโรคซึ่งเป็น อันดับแรกๆของประเทศด้วยต้องบอกงี้นะครับก็คือโรคมะเร็งท่อน้ำดีเราเป็นที่แรกที่ได้การุณรักที่ดูผู้ป่วยระยะสุดท้ายเราก็เป็นที่แรกที่ได้แล้วก็
ครับอืม
มูลนิธิตะวันฉายที่ดูแลผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่นะครับเราก็เป็นที่แรกที่ได้นะครับเรามีอยู่แล้วสามศูนย์
อืม
ปีนี้จะไปอีกสี่นะถึงห้านะครับจริงๆจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปัญหาก็คือเราติดโควิด
ครับ ครับอืม
กรรมการไม่กล้ามาเซอร์เวย์
ตรวจประเดี๋ยวไม่ได้อืมครับ
นะครับแต่ปีนี้เดี๋ยวเราพาไปพาไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าเขาได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจากพวกเรานะครับ
มาตรฐานครับอืม
แล้วก็ทีมงานก็จะได้ความภาคภูมิใจว่าฉันเหนื่อยมาตลอดเนี่ยเพื่อเพื่อสิ่งนี้นะครับ
ครับ เพื่ออะไรอืม
เอส เอ็ม ซี คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เอส เอ็ม ซี ก็จะเป็นการเปิดบริการใหม่ๆ ซึ่งเราก็เตรียมขยายนะครับ เอส เอ็ม ซี เค เค ยู เนี่ยตั้งมาในมุมมองของการเติมเต็มช่องว่างของการรักษาพยาบาลนะครับ
ครับอืม
กลุ่มที่เขามีเวลาน้อยก็ใช้บริการ เอส เอ็ม ซี ปีหน้าผมก็เตรียมเปิดเขาเรียกเลเซอร์คลินิกนะครับ เพื่อดูแลเรื่องผิวพรรณ
อืม
นะครับกำลังหาพื้นที่ <laughs> นะครับกำลังหาพื้นที่แล้วก็กำลังหาน้องๆ
น่าจะคิวเต็มนะฮะอาจารย์ ครับ
หน้าตาดีๆเข้ามาร่วมงานนะครับ
อืม อืม
นะครับ คุณหมอมีแล้วนะครับ แล้วก็เปิด เอส เอ็ม ซี เด็กนะฮะเราเปิดแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เป็นการปรับปรุงนะครับ
นอนโรงพยาบาลได้ไหมครับเด็กตอนนี้ admit ได้ไหมครับมีหลายท่านถามอ๋อ
ได้ครับตอนนี้มีมีวอร์ดแล้วแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะสามารถปรับปรุงวอร์ดที่เป็นรองรับผู้ป่วยเด็กแบบชัดเจน
ครับอืม โดยเฉพาะอืมครับ
นะฮะ ก็วางไว้ที่สวชั้น สิบห้า
ครับอืม
นะครับ เนื่องจากคนไข้เด็กเนี่ยความต้องการเขาไม่เหมือนไม่เหมือนผู้ใหญ่
ไม่เหมือนผู้ใหญ่ใช่ครับ
ผมผมไปลองเดินดูมาแล้วนะน้องๆเด็กๆเนี่ยเขาชอบนอนเตียงพื้น
อืม
เรากลัวตกนะฮะอันนี้เรายังต้องบอกว่าทำได้ไม่ดี ปีหน้าก็คิดว่าจะดีขึ้น
ครับ ปรับปรุงใหม่ครับ
นะครับ ของผมมีประมาณนี้ครับผม
wellness อาจารย์มีคนถาม wellness ด้วยครับอืมยัง
Wellness
Wellness เป็นอย่างนี้นะครับ
เล่าดีไหมฮะ
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ เราคุยกันเรื่องของเอ่อทิศทางของคณะนะครับ มันมีอยู่สามเรื่องที่เราอยากเดินนะครับ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของการดูแลคนไข้ที่แม่นยำขึ้นเราเรียก precision therapy นะครับ
ครับอืม ครับ
ซึ่งอันนี้คณะแพทย์ไม่หลุดอยู่แล้วสบาย เรื่องที่สองที่คณะแพทย์กำลังอยากเดินเขาเรียก rejuvenate นะ treatment คือเรามองว่าสังคมผู้สูงอายุนะครับ คนที่เริ่มเขาเรียกฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยจะเริ่มมีเยอะขึ้นทำยังไงเขาจะกลับมาแข็งแรงขึ้นเพื่อสร้าง
ครับ อืม อืม
productivity สร้างกำลังในการทำงาน
ครับอืม
เราอยากเห็นสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ
ครับอืม ครับอืม
นะครับ แล้วก็ด้านที่สามเราเรียก wellness wellness นี่จะไปแตะตั้งแต่ตอนที่เราสูงอายุแต่
อยากแข็งแรง
เรายังไม่มีโรคเรายังแข็งแรงอยู่นะครับ
ครับ
เป็นเชิงป้องกัน
อืมอืมโอเค
นะฮะ ก็พยายามจะเปิดตรงนั้นนะครับ
ครับอืมครับผม
ก็น่าจะครบถ้วนนะครับอาจารย์ชวกิจถ้าเกิดเราทำตรงนี้นะแล้วก็ไป
อืม
support ในภาพรวมของของทั้งคณะ
อืมครับ
ใช่ครับ
เพราะตรงนี้มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนที่อาจารย์ทรงศักดิ์บอกเมื่อกี้แหละครับว่ามันเป็นความตอบ
อืม ครับ
need ของคนอีกกลุ่มนึงนะครับตอบวี
ต่อหนึ่งครับ
โอ ซี ของคนอีกกลุ่มนึงที่ที่ต้องการบริการแบบแบบแบบเนี้ยแบบที่เข้ามาแล้วไม่ต้องเสียเวลามาก
อืม ครับอืม อืม
แล้วก็ครบถ้วนในตัวเองนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกนิดเดียวครับเพราะโปรเจกต์นี้ของอาจารย์ชวกิจเยอะมากเลยมีหลายท่านถามว่า
ครับ
Medical Hub ที่เรากำลังก่อสร้างเนี่ย
อืม
มันมันเป็นกระบวนการมันล่าช้ามันรวดเร็วหรือมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วคำว่า ซี อี โอ เนี่ย Excellence ต่างๆเนี่ยมันตอบโจทย์ Medical Hub หรือเปล่าเราสร้างอะไรรองรับเขาไว้หรือยังครับผม
Medical Hub นะครับ อาคาร ยี่สิบ ชั้นนะครับ มีกำหนดแล้วเสร็จกันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดจากการประชุมนะฮะ ณ ถึงตอนนี้เราช้าไปประมาณ
ครับ
สอง เดือน สองเดือนนะครับ
อืม
สาเหตุเป็นเพราะว่าก็โควิดทำให้เราไม่สามารถที่จะนำแรงงานที่มาช่วยในการก่อสร้างตึกเข้ามาได้อย่างที่เราต้องการนะครับ
เข้ามาได้ อ๋อครับ นี่สมเหตุสมผลนะครับสมเหตุสมผล <laughs> อืม
ครับ ทีนี้งานของผู้บริหารณเวลานี้ก็คือพยายามที่จะให้มัน
ครับ
เสร็จแล้วเปิดได้เร็วที่สุดนะครับ ในอดีตเรามีประสบการณ์เราเราตึกเสร็จแต่ข้างในมันไม่เสร็จ
ครับ
ก็ปีนี้อ่ะทางทีมงานก็พยายามวางแผนกันว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะเริ่มให้ผู้ใช้งานตึกนะครับ เข้ามาออกแบบตึกนะครับ
อืม
ตกแต่งภายในเ
เพื่อให้มันเสร็จไปพร้อมๆกัน
ใน
พื่อให้
เพื่อมันเสร็จ
แต่ละ
เสร็จให้เร็ว
ไปพร้อมๆ
ในแต่ละ
ที่สุด
กันอ่า
อ๋อในแต่ละส่วน
เสร็จพร้อมกันคงยากต้องว่าอ่า
หรือไม่ก็ตึกเสร็จอย่างน้อยมีแผนกไหนพอเข้าไป
ใช่ครับ
ดีแล้วอ๋อชัดเจน
ทำได้เปิดเปิดไปก่อน
ใช่ครับ
แล้ว
อ่า
ถูกต้อง
อืม
เปิดไปก่อนให้มันค่อยๆรัน
ถูกต้องเพื่อให้เร็วที่สุด
ครับ
ไปพร้อมกัน
ก็
นะครับ
ถ้าสมมุติให้ผมทำนายเรื่องการเปิดใช้จริงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราทำงานได้อย่างที่เราคาดเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก
นี่นะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวคงมีคำถามกลับมาถามกันอีกสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีคำถามนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ชวกิจมากครับขอบคุณอาจารย์ชวกิจครับ
<laughs> อ่า ได้ครับขอบคุณครับอาจารย์